ครับวันนี้ที่อาจารย์เต้เดินทางไปเห็นบอกว่าวันนี้ ไปเรื่องคุณแตงโมด้วยแล้วก็ไปสถานทูตในส่วนของเรื่อง ที่บอกว่าจะไปขอเอกสารในการสมัครเป็นทหารยูเครนเนี่ยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับ
ก็หมายความว่าคือเอาง่ายๆเนี่ยทางแฟนเพจเนี่ยแล้วก็สมาชิกพรรคบางส่วนเนี่ยเขาว่างงานแล้วเขาไม่มีงานทำตกงานกันบางส่วนก็เป็นทหารที่เคยอยู่ในราชการ แล้วก็หมดเวลาแล้วก็คือเขาก็อยากหนึ่งคืออยากไปทำงานที่ต่างประเทศอยากไปทำงานที่ยูเครนเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้สวัสดิการที่ดี ก็เลยทางเราเองก็จะถือว่าเป็นตัวกลางแล้วกันถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นตัวกลางในการช่วยประสานงานระหว่างสถานทูตกับผู้สมัครเพราะโดยส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับ ของเพจสสเต้อยู่แล้วไง
ครับ
แล้วก็เป็นทหารและอย่างเราก็เป็นกรรมาธิการทหารด้วยไงถ้าอะไรแบ่งเบาภาระเขาให้สามารถประสานงานและดูแล สวัสดิการ ที่คนไทยที่จะไปเป็นทหารที่ยูเครนเนี่ยได้ก็เราก็จะยินดีช่วยประสานงานให้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการประสานงานระหว่างญาติที่นี่กับญาติที่โน่นตอนที่ทำงานอยู่ที่โน่น แล้วก็ณวันนี้ก็ได้คุยกับทางเจ้าที่ทูตสถานทูตยูเครนแล้วเขาก็โอเคให้ถ่ายพาสปอร์ตไปแล้วก็ประวัติของแต่ละคนที่จะสมัครเข้ามา แล้วก็แต่เขายังไม่ได้รับนะคือเขาต้องรอให้ทางการประเทศยูเครนเนี่ย สรุปก่อนว่าจะเอาทหารจากทางเอเชียเท่าไหร่นะฮะต้องดูกำลังก่อน กำลังแล้วก็ดูงบประมาณด้วยไง ในหลายๆเรื่องด้วยกันเราก็เป็นตัวกลางประสานให้
ครับ
ในการส่งข้อมูลไปที่สถานทูตยูเครนก่อนเบื้องต้น
ครับนี่ไป
แล้วก็อีกอันนึงก็คือทำหนังสือไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ทูตผ่าน อีเมลนะ
ครับ
ผ่านอีเมลไปยังประธานาธิบดี เซเลนสกี้นะ
ครับ
ประธานาธิบดียูเครนก็ให้กำลังใจประชาชนชาวยูเครน แล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
ประธานาธิบดี เซเลนสกี้นะ ให้นำประเทศกลับคืนสู่สันติสุขโดยเร็ว แล้วก็ให้ดำเนินการอยากให้เร่งดำเนินการเจรจากับรัสเซีย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรให้เจรจาแบบสันติวิธีอ่ะไม่ให้ใช้กำลังกัน
อืม
เพราะว่ามันเกิดผลกระทบไปทั่วโลกเลย
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง
ครับ
อยากให้ใช้สันติวิธี
ครับ อาจารย์เต้ที่ไปในครั้งนี้เองเนี่ยฮะไปในฐานะ ส่วนตัว
คนไทยคนหนึ่งที่มีความรู้ด้านการทหาร
ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการทหารใช่ไหมครับ
ใช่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 แล้วก็เผอิญว่า คนในแฟนเพจกับลูกเพจมีเป็นแสนคน
ครับ
มีระดับเป็นร้อยคนอ่ะอยากไปเป็นทหารกันเพราะไม่มีงานทำตกงาน
อืม ก็
แล้วก็ถือบัตรคนจน
ครับ
แล้วก็ตกงานแล้วก็อยู่ประเทศไทยแล้วดูไม่มีอนาคต
ครับ
ก็คิดว่าสมมุติถ้า ไปเป็นทหารเนี่ย น่าจะมีอนาคตมากกว่าอยู่ปัจจุบัน
อืม ครับ อืม
คือก็ ส่วนในประเด็นการเมืองระหว่างประเทศไทยก็ได้ ลงนามร่วมกับ UN เสียงส่วนใหญ่แล้วนี่ว่าอยากให้ ทางรัสเซียถอนทหารออกจากยูเครนถูกป่ะ
ครับ
เจรจาโดยวิธีสันติ
อืม ก็คือการไปในครั้งนี้ก็ไปในนามส่วนตัวเนาะแต่ไม่ได้ไปในนามกรรมาธิการทหารหรือว่าในนามรัฐบาล
ไม่ได้เป็นในนามส่วนตัวในนามคนไทยคนหนึ่ง
ครับอืม
คนไทยคนหนึ่งก็เพราะว่าเลยนะทางรัฐบาลเองก็คงไม่กล้าที่จะมาประสานงานเป็นเจ้าภาพเหมือนกับส่งทหารไปรบที่เวียดนามอะไรเงี้ยก็คงไม่กล้าส่งทหารไปรบที่ติมอร์ตะวันตกตะวันออกใช่ไหม
ครับ อืม
ก็คือทางรัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้ เป็นคนบริหารจัดการเองไงถูกป่ะ
ครับ
โดยปกติสมมติถ้ารัฐบาลไทยจัดบริหารจัดการเอง รัฐบาลก็ต้องดำเนินการเอาทหารประจำการไปช่วยถูกป่ะ
ครับ
แต่การรับสมัครแบบนี้หมายความว่าทหารประจำการไม่เกี่ยวเป็นการกระทำโดยส่วนตัวประชาชนแต่ละท่าน
ครับ อืม เราในฐานะที่เป็นคนตัวแทนของประชาชนเขาร้องทางเพจพรรคไทยศรีวิไลมาเราก็เองเลยประสานงานให้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ครับ อ๋อโอเคครับอาจารย์เต้ครับประเด็นที่สองครับเห็นวันนี้เองเนี่ยนอกจากนั้นเองยังไปพูดถึงเรื่องคดีคุณแตงโมนะฮะยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
ก็ในมุมส่วนตัวก็มองว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีประมาท
ครับ
น่าจะเป็นคดีในมุมส่วนตัวคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรม
อืม
ที่เป็นคดีคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็คิดว่า บาดแผลของน้องแตงโม บริเวณขาขวา ยาวประมาณ40เซนที่เป็นแผลลึกอ่ะ น่าจะเกิดมาจากสาเหตุตกท้ายเรือคงไม่ใช่ ถูกป่ะถ้าตกท้ายเรือเรือขณะวิ่งอยู่ด้วยความเร็ว 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่หางเสือหรือใบพัดเรือจะมาโดนขาเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลยมีวิธีเดียวที่จะโดนใบพัดคงไม่ใช่ใบพัดแล้วน่าจะไปโดนหางเสือละ โดนหางเสือแต่วิธีการหางเสือก็หมายความว่าน้องแตงโมน่าจะมีลักษณะ ในการคาดไม่ใช่คาดคะเนนะในหลักฟิสิกส์เลยนะ
ครับ
ในหลักฟิสิกส์คือถ้ายืนบนหัวเรือ ถ้ายืนบนหัวเรือเนี่ย ถ้าเรืออยู่นิ่งๆเนี่ยถ้าตกที่หัวเรือเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่โดนข้างล่างอยู่แล้วถูกไหม
ครับผม
แต่ถ้าเรือวิ่งอยู่ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วตกหัวเรือเนี่ยถ้าตกแบบคว่ำหน้าลงไปเนี่ย ยังไงไอ้ขาด้านล่างเนี่ยเวลาแผลเวลาโดนมันต้องโดนที่ขาหลังถูกป่ะ
อ๋อ
น่องด้านหลังแต่อันนี้มันโดนน่องด้านหน้าแสดงว่าลักษณะที่ตกเรือไปต้องตกเป็นแบบหงายหลังลงไป
ใช่ครับ ครับ
เมื่อหงายหลังลงไปปุ๊บ เรือมันวิ่งไปข้างหน้าถูกป่ะ
ใช่ครับ
ความเร็วของเรือมากกว่าความเร็วของคนที่ตกลงไปใช่ไหม
ครับ
แล้วมือของน้องแตงโมพี่ไม่แน่ใจว่ามือซ้ายหรือมือขวาที่เป็นรอยเล็บจิกกับตัวเรือถูกป่ะ
ครับ
จิกกับตัวเรือแล้วก็เล็บหักหมดถูกป่ะแสดงว่าต้องจิกแบบอย่างรุนแรงถูกป่ะล้างไว้
ครับ
แล้วก็ในลักษณะที่เรือกำลังวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็ว 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วของมนุษย์ที่ตกจากเรือก็จะมีความเร็วต่ำกว่าความเร็วของเรือก็จะค่อยๆค่อยๆถากลงบริเวณใต้ท้องเรือไปใช่ไหมด้านล่างเป็นแบบว่าเหมือนกับอุ้มเรือ
อืม ครับ
เพราะว่าหงายลงไปใช่ไหมอุ้มเรือแล้วมืออีกมือหนึ่งก็เกี่ยวเรือไปด้วยถูกป่ะแต่สุดท้ายไม่สามารถทนแรงปะทะได้เพราะว่าต้องอย่าลืมว่า
ครับผม
ความเร็วที่ผิวน้ำของเรือเนี่ยจะมีความเร็วสูงความเร็วที่ใต้น้ำเนี่ยจะมีความเร็วต่ำกว่าแสดงว่าความเร็วสูงความดันต่ำแสดงว่าความดัน ใต้น้ำเนี่ยสูงกว่าจะผลักตัวคนเนี่ยให้แนบไปกับท้องเรือ
อืมครับ
ให้แนบไปกับท้องเรือเมื่อแนบไปกับท้องเรือปุ๊บขาด้านขวาเนี่ยที่แทกไปเนี่ยไปโดนหางเสือพอดีตอนหลุดพ้นไป
อืม
นี่คือหลักการทางฟิสิกส์นะ
ครับ อืมก็เป็นหลักการคำนวณของฟิสิกส์เพราะว่าอาจารย์เต้ก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องฟิสิกส์
ใช่ใช่ก็คืออันนี้ก็เป็น MU1 บวก U MU1 บวก V1 เท่ากับ MU2 บวก V2 ไง
ครับ แล้วในมุมของคดีอาจารย์เต้จะให้การช่วยเหลือแล้วมุมมองอย่างไรบ้างครับในเรื่องนี้ครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหมเห็นพูดถึงว่า
คือในมุมคือมันมีสองมุมด้วยกันถ้ามันเป็นการขับเรือโดยประมาทเนี่ยโทษมันจำคุกไม่เกิน10 ปีแต่มันก็เป็นเรื่องประมาทมันก็ยอมความได้ไหมเหรอ มันก็คล้ายๆขับรถชนคนตายนะ
ครับ
โดยส่วนใหญ่ก็ ไม่สมมติถ้าไม่ได้หนีก็น่าจะรอลงอาญาแล้วก็ชดเชยเยียวยาครอบครัวเขาถูกป่ะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นคดีฆาตกรรม มันต้องโทษหนักมากกว่านี้
ครับ
ในมุมของส่วนตัวนะมองว่าเรื่องนี้ เป็นการฆาตกรรมนะ ในส่วนตัวนะ
ครับในความคิดส่วนตัว
ไม่ใช่คดีประมาท
อืม อืม
เป็นคดีฆาตกรรม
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 อืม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 
ส่วนประเด็นฆาตกรรมนั้นสาเหตุมาจากอะไรยังไง ก็ต้องว่ากันไปตามสำนวนคดีต้องว่ากันไปแต่ถ้าตำรวจจะมาสรุปสำนวนคดีว่าเป็นการประมาทที่ว่ามันจะไวเกินไปไหมที่จะสรุปสำนวนคดีแบบนั้น
อืมอืม ก็พูดง่ายว่าอาจารย์เต้ก็คอยติดตามคดีนี้อยู่ว่าจะออกมุมไหน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสสเต้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ